สวัสดีค่ะนะมาในโจทย์ของเศษส่วนบวกลบเศษส่วนพหุนามกันต่อนะคะ ในข้อนี้นะเราต้องดูที่ตัวส่วนเหมือนเดิมเนาะตัวนี้ตัวส่วนเหมือนกันไหมไม่เหมือนนะคะ ดังนั้นเราจะต้องทำให้มันเหมือนกันก่อนเนาะยังไงล่ะที่มันเหมือนกันเอามาดูกันก่อน อันนี้มี b กำลังสองถูกไหมแต่นี้เป็น a กำลังสอง b ดูนะไอ้ตัวเนี้ย ตัวที่มันไม่มีจากตัวนี้ก็คือไอ้เจ้า a กำลังสองถูกไหมเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราคูณ a กำลังสองไปนะมันจะต้องมี a กำลังสองด้วย แล้วก็มีไอ้เจ้า b กำลังสองนี้ด้วย แสดงว่าเราจะต้องทำให้มันอยู่ในรูปของ a กำลังสอง b กำลังสองนั่นเองนะเราก็มาเริ่มกันละ ห้า เอ นะคะ ส่วนด้วย b ยกกำลังสอง สิ่งที่เราขาดไปคือ a กำลังสอง เราเลยต้องคูณ a กำลังสองทั้งเศษแล้วก็ส่วนของเรานะ บวกกับ สาม ส่วนด้วย a ยกกำลังสอง b ดูสิตัวนี้สิ่งที่เขาไม่เหมือนเขาคืออะไรเนาะ a ก็มีเหมือนกันแล้ว แต่ว่า b ของเรานะมันขาดไปหนึ่งตัวถูกไหมเราเลยจำเป็นจะต้องคูณด้วย b ส่วน b นั่นเองนะคะอ่ะนี้เราคูณนะทั้งตัวหน้าแล้วก็ตัวหลังเรียบร้อยละเราก็มายุบรวมกันนะตัวนี้ล่ะเราจะได้เป็นเท่าไหร่ มี ห้า เอ กับมี a กำลังสองนะคะคูณกันออกมาอันนี้มีสองตัวอันนี้มีอีกหนึ่งตัวเราเลยได้เป็น ห้า เอ ยกกำลังสามนะ อ่ะ บวกกับ อะไรเอ่ยตัวนี้มีสามคูณกับ b ก็เลยเป็นบวกกับ สาม บี ส่วนตัวล่างนั้นนะคะสิ่งที่เราเห็นแล้วมีเหมือนกันคือ a ยกกำลังสองเนาะแล้วก็ b ยกกำลังสองนั่นเองนะทำอะไรต่อได้ไหม ไม่ได้แล้วนะเพราะมันอยู่ในไอ้เจ้า a กำลังสอง b กำลังสองเนี่ยเขาคูณกันอยู่ไงแต่ว่าข้างบนอ่ะมันบวกกันเราก็เลยทำอะไรไม่ได้มันก็เลยจบเพียงเท่านี้เนาะไปดูข้อต่อไปกันค่ะ ข้อต่อไปมาดูเหมือนเดิมสิตัวส่วนเนี่ยเขาเหมือนกันไหม ไม่เหมือนกันเลยถูกปะไอ้เจ้าเนี่ย x ไอ้เจ้าเนี่ย x บวกสองถ้ามันไม่เหมือนกันอย่างเงี้ยแสดงว่าเราจะต้องทำอย่างนี้เหมือนกัน จับคูณสลับกันได้เลยค่ะนะคะเพราะฉะนั้นเอาละเริ่ม สามนะส่วนด้วย x และเราก็เลยคูณกับ x บวกสอง กับ x บวกสองเนาะ ส่วนตัวหลังหก ส่วนด้วย x บวกสองของเรานะคะก็คูณกับ x ส่วนกับ x โอเคไหมอ่ะแล้วเราก็ได้ออกมาเป็นตัวส่วนเดียวกันเนาะก็คืออะไร x คูณกับ x บวกสองแปะเอาไว้อยู่ในรูปการคูณแบบนี้ก็แหละนะคะส่วนข้างบนเขาก็คูณกันอยู่ถูกปะดังนั้นเนี่ยเราก็เลยเป็นสามวงเล็บ x บวกสองเนาะเครื่องหมายบวกกับอะไรเอ่ยหก คูณกับ x ก็เลยเป็น หก เอ็กซ์ นั่นเอง นะคะแล้วเราก็คูณกระจายเข้าไป เออ ก็กลายเป็น สามเอ็กซ์ บวกกับ หก และเราก็บวก หกเอ็กซ์ เหมือนเดิมนะ ตัวส่วนเนี่ยไม่ต้องไปยุ่งอะไรกับมันหรอก เดี๋ยวเราเผื่อมันจะตัดได้ไง x วงเล็บ x บวกกับสองไว้ก่อนนะคะ ทีนี้เราก็มาดูต่อ รวบรวมทำให้มันอยู่เป็นพวกเดียวกันเนาะ สามเอ็กซ์ กับ หกเอ็กซ์ ก็เลยกลายเป็น เก้าเอ็กซ์ นั่นเองนะคะ บวกกับเลขหกเนาะ ส่วนด้วย x คูณกับ x บวกสอง อ้าว ครูลืมใส่วงเล็บปิดนะ อ่ะ มาดูกันต่อสิ จะช่วยอะไรต่อได้ไหม มาดู เฮ้ย ไอ้ข้างบนตัวเนี้ย เลขสามกับเลขหกนะคะ มันเป็นไง มีเลขตัวประกอบเหมือนกันอยู่เนาะ ไอ้เก้าเนี่ยก็คือสามคูณสาม ไอ้เจ้าหกเนี่ยก็คือสามคูณสอง เออ เราสามารถดึงตัวประกอบร่วมได้นะคะ เราก็เลยดึงออกมาได้เป็นนะ อ่า มีเลขสามอยู่ ถูกไหม แล้วก็วงเล็บที่เหลือคือสามคูณสามได้เป็นเก้า สามเอ็กซ์ บวกกับข้างหลังเป็นสอง ส่วนด้วย x คูณกับ x บวกสอง ตัดได้ปะ โห ทำตั้งนานตัดไม่ได้ ถ้าอย่างนั้นก็ติดมันเอาไว้อย่างนี้นี่แหละ โอเคไหมคะ ไปดูข้อที่สามกัน ข้อนี้นะ เราก็ดูที่ตัวส่วนเหมือนเดิมเนาะ ว่าตัวส่วนเนี่ยเขาสามารถที่จะบวกกันได้เลยไหม สรุปได้ไหม ไม่ได้นะคะ ถ้าไม่ได้อย่างนี้ เราก็คูณสลับกันอีกเช่นเดียวกัน แปด ส่วนด้วย x ลบสอง แล้วเราก็คูณสลับเป็น x บวกสอง ทั้งบนและก็ล่างนะคะ ส่วนตัวข้างหลังเนาะ สาม นะ ส่วนด้วย x บวกสอง และเราก็คูณด้วย x ลบสอง ทั้งคู่ ทั้งบนแล้วก็ล่างเช่นกันนะคะ ออกมาแล้วเราเขียนตัวส่วนก่อนละกันเนาะ ยาวๆก่อน ก็เลยกลายเป็น x ลบสอง คูณกับ x บวกสองนะคะ ส่วนตัวบน แปด วงเล็บกับ x บวกสองเนาะ บวกกับ สาม วงเล็บ x ลบสองนะคะ อ้าว ทำให้มันเสร็จเรียบร้อย ก็เราจะต้องคูณเลขแปดเนี่ยเข้าไปในวงเล็บ แล้วก็เลขสามเนี่ยเข้าไปในวงเล็บเช่นกันนะคะ ออกมาเป็น แปดเอ็กซ์ บวก สิบหก บวกกับ เอ่อ เป็น สามเอ็กซ์ ลบหก นั่นเองนะ ส่วนด้วย x ลบสอง กับ x บวกสอง เอานะคะ ทีนี้ก็รวมพวกเดียวกันเนาะ มี แปดเอ็กซ์ กับ สิบ กับ สามเอ็กซ์ ก็กลายเป็น สิบเอ็ดเอ็กซ์ เอ้ย ดูแล้วจะได้หรือเปล่า เดี๋ยวต้องลองดูก่อนนะ ส่วนข้างหลังมี สิบหก ลบหก ก็เลยกลายเป็นบวก สิบ โอ้โห บวกอะไรกันไม่ได้เลย ใช่ไหม x กำลังสองอ่ะขอโทษทีค่ะ x ลบสองคูณกับ x บวกสองนั่นเอง ตัดทอนก็ไม่ได้ ดึงตัวประกอบรวมก็ไม่ได้ มันก็เลยจบเพียงแค่นี้เนาะวันนี้เอาแค่นี้ก่อนนะคะสามข้อ แล้วเจอกันคลิปหน้ากันต่อ สวัสดีค่ะ